สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม ที่ว่าด้วยเรื่องของน้ำ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของน้ำในการใช้น้ำตกแต่งสถานที่ ในการใช้น้ำตกแต่งร้านค้าและที่อยู่อาศัย น้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะมีได้แก่น้ำพุนะ น้ำผุด น้ำไหล แล้วก็หินหมุน ที่จะตั้งขึ้นมาแล้วเป็นหินหมุนแบบนี้ฮะ ลักษณะแบบไหนดีไม่ดีนะครับ ท่านลองฟังดูนะครับผม น้ำพุเนี่ยคือ ตั้งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาขึ้นสูงแล้วกระจายนะฮะ ลักษณะของน้ำพุนะครับ คือดีดตัวตั้งแต่พื้นขึ้นมาจนถึงกลางอากาศแล้วกระจาย ลักษณะแบบนี้เนี่ย มีชื่อเสียงครับ ใครตั้งน้ำไว้ที่ร้านค้าของท่าน มีชื่อเสียง ชื่อเสียงร้านของท่านเนี่ยจะโด่งดัง คนจะรู้จักเยอะ แต่มีข้อเสียอยู่ว่า เก็บทรัพย์ไม่อยู่ สองนะครับผม น้ำตก คือว่าน้ำตกมาเป็นชั้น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 ฮะ หลายๆร้านนะครับผม ร้านอาหาร ส่วนใหญ่ที่ร้านอาหารนะผมจะเห็น ใช้น้ำตก นะฮะ เป็นตัวดึงดูดลูกค้า ลักษณะของน้ำตกเนี่ยมีข้อดีอยู่ว่ามีเสียงไพเราะอยู่กับธรรมชาติเหมือนธรรมชาติ เหมือนเดียวกับ น้ำพุครับผม คือไม่สามารถรักษาทรัพย์ได้ เงินทองไหลมาเข้ามาเทเข้ามาเยอะ แต่ไม่สามารถกักตุน เก็บตุน เก็บเงินอยู่นะครับ น้ำไหล โดยมากที่ผมเคยไปเห็นมาครับ น้ำไหลเนี่ย จะเห็นแถวร้านกาแฟ ที่เขาแต่งร้านสวยๆ หรือว่าร้านอาหารสวยๆนะ จะอยู่ตรงกลางแล้วน้ำไหลล้อมรอบเงี้ยครับ มีความสวยงามจริงครับ มันดูเหมือนธรรมชาติจริง มีชีวิต มีพลังชีวิต แต่ก็เหมือนเดียวกันครับ ไม่สามารถเก็บน้ำอยู่ ไม่สามารถเก็บเงินอยู่ ไม่สามารถเก็บทรัพย์อยู่ เงินไหลเข้ามาเยอะ แต่ ไม่สามารถกักตุนไว้ได้ ไหลมาใช้ มีเงินใช้ตลอดทั้งเดือนทั้งปี แต่เงินไม่มีเงินผ่านมือเยอะ แต่ไม่สามารถเก็บเงินอยู่ได้ครับผม เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะตามมา ต่อไปหินหมุน หินหมุนก็ที่ตั้งมาแล้วก็น้ำผุดนะครับ น้ำผุดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหินอยู่ข้างบนนะหมุน แบบนี้นี่ดีครับ เป็นการก่อเกิด เป็นการก่อเกิด หมุนวนตลอด ถ้าจะให้ดีก็เอาหินหมุนกับน้ำผุดเนี่ยรวมอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอาน้ำพุเนี่ยตั้งน้ำพุไว้ด้วยกัน ที่ใครอยากจะแต่งร้านหรือว่า ร้านกาแฟ หรือว่าในโรงแรมเนี้ย จะใช้หินหมุน แล้วก็การทำมาบ่อนะ ให้คล้ายๆเหมือนรูปแปดนะครับผมคือการหมุนวนไม่รู้จบ ผมไปเห็นมาหลายๆที่บางท่านบางที่ใช้แต่ หินหมุน บางที่ก็ใช้น้ำผุด ขึ้นมาเรียงรับเลยหน้าโรงแรมจะมีน้ำผุดเรียงรับเลยฮะ นะคือการหมุนวนไม่รู้จบการมีเงินไหลเข้ามาเทเข้ามาไม่รู้จบมีเงินผ่านมือเข้ามาเยอะและสามารถกักตุนเก็บเงินอยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีถ้าเราจะแต่งร้านหรือว่าแต่งออฟฟิศนะครับผมหรือว่าโรงแรมเนี่ย เราควรใช้ น้ำทั้ง5ประเภทเนี่ยรวมกันนะฮะ ไม่ควรใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่า สมมติว่าร้านกาแฟถ้ามีชื่อเสียงแล้วมีเงินไหลเข้ามาแล้วก็ต้องเก็บเงินให้อยู่ด้วยนะ ในศาสตร์ของวิชาฮวงจุ้ยนะ เราจะใช้หลายๆอย่างรวมกันนะครับผม จะไม่ใช้เฉพาะเจาะจงอันใดอันหนึ่งเราจะใช้หลายๆอย่างรวมกัน ยิ่งคนประยุกต์ ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งดีสำหรับธุรกิจของท่านมากเท่านั้นนะฮะ ผม เคยใช้น้ำครั้งหนึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้จักวิชานี้ดีครับผม ตอนนั้นผมมีออฟฟิศอยู่เล็กๆอยู่ห้องหนึ่ง แล้วก็ไปเชิญ อาจารย์ที่เขาเป็นซินแสทางด้านนี้ มาแต่บอกว่าโดนหลอกครับผม โดนหลอกเพราะเขาตั้งน้ำให้ผมผิด เขาตั้งน้ำเป็นเหมือนน้ำที่มันตกลงมาเนี่ย ตกมาแล้วเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อจะให้เข้าออฟฟิศ ซึ่ง ก็เหมือนที่บอกนะครับผมอาจารย์ท่านนั้นเขาก็มีความรู้ในจุดหนึ่ง ที่ยังไม่ถึง เยอะมากคือเหมือนว่าไปเปิด YouTube แล้วมาให้สอนผมประมาณนั้นง่ายๆดีกว่านะฮะ แต่พอเวลาผมศึกษาไปลงลึกลงลึกจะไปจริงๆนะอ๋อ มันมีน้ำอยู่หลายตัวแต่ละตัวมันส่งผลยังไงนะฮะ นะครับถ้าท่าน จะตั้งน้ำเนี่ยก็แนะนำเลยครับให้ใช้น้ำหลายๆอย่างหลายๆชนิด อย่าใช้เพียงชนิดเดียวฮะ แล้วก็ตั้งพยายามบ่อเนี่ยพยายามให้เป็นเลข8หรือว่า infinity นะการหมุนวนไม่รู้จบนะ ให้มีพลังชีวิตเข้ามาในร้านของท่านนะฮะ ลองดูครับท่านลองทำ ครั้งเล็กๆน้อยๆปรับปรุงตลอดตลอดนะฮะเดี๋ยวลูกค้ามาเองครับรับรองได้เลยครับเพราะผมเคยทำแล้วประสบผลแล้วได้ผลจริงๆ ก่อนจะได้ผลเนี่ยผมก็ไปศึกษามาหลายที่นะครับผมโดนทั้งโดนหลอกโดนต้ม โดนมาเยอะ จนจริงๆแล้วเจออาจารย์ที่สุดยอดสุดยอดอ๋อเขาก็อธิบายให้หมดทั้งหมดเราจึงเข้าใจว่า มันมีจริงวิชานี้มันมีจริงและใช้ได้ผลจริงครับ ขอรับรองครับจากเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮงๆปังๆรวยๆครับ